<sighs> กูเห็นข่าวแล้วเลือดขึ้นหน้าเลยสัตว์ ใครก็ได้ช่วยไปสะกิดบอกเฮียชูที ว่าถ้าว่างมากก็กลับไปนอนเกาไข่ที่บ้านเงียบๆเถอะ อย่าเสือกเสนอหน้าออกมาสอนคนรุ่นใหม่ด้วยตรรกะขี้ข้าแบบนี้ ล่าสุดออกมาพ่นน้ำลายบอกพรรคส้มว่า อย่าไปห้าวด้องกับทหาร ให้หุบปากไว้ เพราะทหารคือสถาบันค้ำฟ้าอยู่กับประเทศตลอดไป ทุย กูถามจริง ๆ มึงรับงานใครมา หรือความขี้ขลาดในกมลสันดานมันกำเริบ มึงฟังกูนะชูวิทย์ เลิกแอ๊บเป็นฮีโร่จอมแฉผู้ผดุงความยุติธรรมได้แล้ว ที่มึงเคยออกมาแฉตำรวจแฉบ่อนแฉส้มเนี่ย คนเขารู้ทันสันดานมึงหมดแล้วว่า มึงทำเพราะมึงเสียผลประโยชน์ มึงโดนสีกากีหักหลัง มึงเลยออกมาเห่ากัดพวกเดียวกันเอง ถามจริง ถ้าวันนั้นพวกมันแบ่งเค้กให้มึงลงตัว ป่านนี้มึงก็นอนแช่อ่าง จิบไวน์ สบายแหอยู่บนกองเงินสีเทาไปแล้ว ไม่มาทำตัวเป็นผู้รู้แบบนี้หรอก แล้วไอ้ตรรกะวิบัติที่บอกว่าทหารคือสถาบันห้ามแตะเนี่ย มึงเอาส่วนไหนคิด ทหารมันเป็นเทวดามาจากไหนวะ มันก็หน่วยงานรัฐที่แดกภาษีกูเหมือนกัน โรงเรียน โรงพยาบาล เขาก็เป็นสถาบัน เขาก็อยู่ค้ำฟ้า ทำไมประชาชนตรวจสอบได้ ด่าได้ แต่พอเป็นทหาร เอาเงินกูไปซื้อเรือดำน้ำทิพย์ เอาไปซื้ออาวุธโง่ๆ มึงเสือกบอกให้กูกราบกรานห้ามสงสัย มึงจะให้คนไทยเป็นควาย ก้มหน้าจ่ายภาษีเลี้ยงพวกมัน แล้วห้ามหืออือ งั้นมึงก็ไปนอนเลียตีนคอมแบทมันคนเดียวเถอะ พรรคส้ม หรือเด็กรุ่นใหม่ เขาไม่ได้อ่อนหัดอย่างที่มึงพล่าม แต่เขาแค่มีกระดูกสันหลัง ไม่เหมือนมึงที่ยอมศิโรราบให้อำนาจปืน มึงกำลังสอนให้คนรุ่นลูกรุ่นหลาน อยู่เป็นแบบทาส คือรู้ว่าเขาโกงก็ต้องเงียบ รู้ว่าเขาข่มเหงก็ต้องก้มหัว เพื่อความอยู่รอดของตัวเอง พอเถอะไอ้เหี้ย ประเทศแม่งไม่เจริญ ก็เพราะมีไดโนเสาร์ขี้กลัวแบบนี้คอยถ่วงความเจริญอยู่นี่แหละ เก็บปากเน่าๆของมึงไว้เคี้ยวข้าวเถอะชูวิทย์ อย่าเสือกมาสอนให้ใครเป็นทาส ยุคนี้ ภาษีกู กูมีสิทธิ์ทวง กูมีสิทธิ์ด่า และกูไม่ก้มหัวให้ใครเว้ย จบนะ แยกย้าย